สบายดี สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ บรรยากาศสดๆจาก Vientiane พี่น้อง พายุ เข้าเนาะ Vientiane พายุเข้า อากาศดีอยู่พี่น้อง Vientiane เรา ดีโพดอะ พายุกำลังเข้า บ่รู้ว่าได้ยินเสียงบ่าวคำบ่เนาะ ได้ยินเสียงแจ้งบ่ อากาศที่ Vientiane เราตอนนี้แม่น ยี่สิบแปดองศาเนาะ เอ่อ ฝนตกมาได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง Vientiane ปริมาณฝนฟ้าแดงจึ่งครึ่งเลยเนาะ คือสิยังโดนพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินแหละ Vientiane เรามื้อนี้ นี่ก็เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ อืม ก็ต้องทำใจยอมรับความเป็นจริง บ่าวคำว่าสิไปถ่ายคลิป เส้นทางสีไคสีเกิดเนาะ แต่ว่ามัน ฝนแรงโพดเนาะ พอดีมีอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นว่า อยากให้ไปถ่ายให้เบิ่งแหน่เนาะ ช่วงฝนตกนี่แม่น น้ำท่วมทางบ่ซี้นะ เห็นฝนแล้วเมื่อยไปพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องแปดคนเข้ามารับชมเด้อเนาะ รับชมจากไสคอมเมนต์ ลมกันได้ พายุเข้าบ้านเราเนาะพี่น้อง นี่บ่าวคำมาอยู่เขต บ้านศรีบุญเรืองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อนบ่าวคำอยู่นี่แหละ ไลฟ์สดให้ได้เห็นพายุ ให้ได้เห็น อ่า สภาพดินฟ้าอากาศอยู่ Vientiane เราตอนนี้เนาะ ว่าสิไปถ่ายคลิปย้านเป็นไข้พี่น้องเอ้ย อืม ส่วนนี้ก็ตัดคลิป อ่า อิหยัง คลิป ไชสมบูรณ์เนาะ อ่า คลิปเมืองเฟืองซี้นะลง และคลิป Vientiane เราเนาะ ลงสลับกันไป สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามารับชม ฝนตกรินพี่น้อง Vientiane ฟ้าก็ร้องอยู่นี่ ไลฟ์สดลมกันเบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ไลฟ์สดลมกันลิ้น อืม พอได้ อ่า เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งเนาะ ฟ้ามืดเด้อพี่น้อง อืม สวัสดีลุงป้าอาทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามารับชม อ่า สดจาก Vientiane บ้านเรา ช่วงนี้แม่น ไปไสบ่ได้เลยพี่น้อง ฝนแท้ฝนว่า ว่าสิไปต่างแขวงก็บ่ได้ไปเนาะ ถ่ายมาสู่กันเบิ่ง มื้อวานนี้ฝนก็ตก รินเบิดคืนพี่น้อง มาเว้นว่างตอนเช้าหน่อยหนึ่งแล้วก็ตกอีก สรุปแม่นหนทางนี่บ่มีโอกาสได้แห้งเลยเนาะ เออ ที่ Vientiane เราเนาะ เส้นทางอยู่ซำเหนือเนาะ อยู่ทางหลวงพระบาง เมืองเฮียมนี่ก็ไปมาลำบากนะพี่น้อง ภูคูน ภูเก้าหลักนี่แม่น โอ้ ไปยากมายาก ถือว่าผู้ใดสิเดินทางไปเส้นนั้นก็ต้อง อ่า ศึกษาสภาพเส้นทางก่อนเดินทางเนาะ ยากฮอดยนต์พู้นแหละพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ยนต์การบิน Laos เนาะ จากปากเซ ได้ไปขอลงอยู่ที่หลวงพระบาง เนื่องจากว่าทัศนวิสัยการเดินทาง อ่า ท้องฟ้าอยู่เขต Vientiane นี่บ่แจ่มใสเนาะ ได้ไปลงหลวงพระบางก่อน แล้วก็ได้โค้งกลับมาลง Vientiane เนาะ ส่วนรถไฟ อ่า ลาวจีนหั้นก็มาฮอด Vientiane ช้าเด้อพี่น้อง ประมาณ หนึ่งหาสองชั่วโมงพู้นแหละ เนื่องจากว่าฝนตกเนาะ บางจุดก็ อ่า มีต้นไม้ มี อ่า น้ำไหลผ่านทางซี้นะ ก็ต้องได้ท่าน้ำลงอิหยังก่อน การเดินทางช่วงนี้ลำบากอีหลีช่วงนี้ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อเนาะ คอมเมนต์ลมกันได้เด้อพี่น้อง อืม บ่าวคำก็มานั่งไลฟ์สดหน่อยหนึ่ง เนื่องจากว่าไปไสบ่ได้เนาะ <laughs> ฝนตกริน อยู่ อั่น บ้านนั่นแหละเนาะช่วงนี้ ทางอื่นเป็นจั่งใดเนาะ Vientiane เรา น้ำกำลังยื่นขึ้นพี่น้อง อืม แคมของก็เลย ลองไลฟ์สดเบิ่งเนาะ บ้านบ่าวคำอยู่ในร่มเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เลยบ่เห็นรถกายมาหลายเนาะ อืม อันนี้ก็รถเดินทางเนาะ รถไปไชสมบูรณ์ รถไป อ่า ถ่ายคลิปแต่ละบ่อนพี่น้องเอ้ย คาดว่า อ่า พายุนี้ยังอยู่โดนนะพี่น้อง Vientiane เรานี่มันจุดสีแดงแดงนี่เนาะ Vientiane พายุยังอยู่เต็มเลยอยู่ แดงจึ่งครึ่งเลย อืม เขตโพนโฮง เขตท่างอนนี่ก็ยุ่งแล้วแหละพี่น้อง อืม กลับไปวนมาอยู่เนาะพายุนี่ก็เลย ปริมาณฝนล้วนๆพี่น้อง เบิ่งสภาพอากาศการคาดคะเนนี่แม่น ฝนตกยาวเลยเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบิดเลย ฟ้าฝนน่ะ เด้ วันจันทร์ วันอังคาร เต็มเต็มเต็มเบิดเนาะ แม็กซิมัมเบิด ฝนตกนะ ให้ อ่า อยากเดินทางในช่วงนี้ก็ลำบากจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อืม อยู่ Laos เราน่ะเนาะ เส้นทางลงใต้ก็โอเคอยู่ เส้นทางลง สะหวัน ปากเซ คำม่วนนะพี่น้อง แต่ว่าเส้นทางไปทางเหนือนี่ยากยากเด้อเนาะ เส้นทางระหว่าง อ่า Vientiane เนาะ ก็สิไปสุดอยู่ที่เขตแสนซุมเนาะพี่น้อง สะพานเบตงนั่น ทางสิบสามเหนือ แต่ว่าหลังจากนั้นไป อ่า ขึ้นภูผาไปก็ทางก็เริ่มเป็นขุมเป็นหยังแล้วเนาะ ยากพอสมควร สรุปแม่นเส้นทางไปเหนือในปัจจุบันนี่แม่น อ่า เส้นทางไปเหนือในปัจจุบันนี่แม่น อ่า บางจุดก็แม่นถูกตัดขาดเนาะพี่น้อง ดินสไลด์แหน่เนาะ เออ แล้วก็ เส้นทางล่มทางหยังแหน่เนาะ คือข่าวล่าสุดนี่แม่นทาง ทางไปซำเหนือนี่แม่นรถติดคากันอยู่หั้นเนาะพี่น้อง นอนกินข้าวป่ามื้อสองมื้อแล้วเนาะ คนเดินทางก็ดาย เว้าข่าวสู่กันฟังเนาะว่าเป็นจั่งใด ภาพแจ้งเสียงแจ้งบ่เนาะ คอมเมนต์ลมกันได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ รับชมจากไส หลายคนบ่ได้อยู่ Laos เราเนาะ อืม พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศนี่ก็ได้เบิ่งสภาพการณ์นะพี่น้องว่า ตอนนี้สดสดใน Vientiane เราเป็นจั่งใดเนาะ ก็พอได้เห็นว่า อ่า มีฟ้ามีฝนบ่หรือว่า สภาพเป็นจั่งใดเนาะ รายงานสดนี่แหละ บ่าวคำก็ดาย รายงานสดสดจาก Vientiane ที่จริงมันมีอยู่เว็บไซต์นะพี่น้อง เว็บไซต์อ่า Camera Light in Laos เนาะ แต่ว่า อ่า ภาพบ่ค่อยแจ้งปานใดอะนะ บ่าวคำก็เข้าไปเบิ่งอยู่ ให้เห็นถึงสภาพอากาศใน อ่า Vientiane เราเนาะ ฟ้าแดดฝนตกบ่ซี้นะ ถือโอกาสมาไลฟ์สู่กันเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ อืม ตอนนี้ที่ Vientiane เราเวลา ห้าโมง สี่สิบเจ็ดนาทีนะพี่น้อง หรือว่าหกโมงยังเนาะ เป็นตอนแลงของวันอาทิตย์ที่หกเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบห้าเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้น สิบเอ็ดค่ำเดือนแปดลาวเนาะ ปีมะเส็ง ถือว่า อ่า ตื่มอีกสามสี่มื้อนี่ก็เป็นมื้อวันศีลใหญ่แล้วเนาะ เพ็งสิบห้าค่ำแล้ว บ่มีแผนไป อือ ถ่ายหยังเทื่อนะบ่าวคำช่วงนี้ <laughs> เดินทางลำบากพี่น้องช่วงฤดูฝนนะ เลาะถ่ายแต่ใน Vientiane เรานี่แหละ ฝนยังตกเป็นทางเป็นสายอยู่ <laughs> สวัสดีพี่น้อง สิบสอง คนที่เข้ามารับชมเด้อเนาะ อืม รับชมจากไสก็คอมเมนต์ลมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ถือโอกาสมาไลฟ์สดให้ได้เห็น บรรยากาศที่ Vientiane เราสดๆเนาะ แต่กี้เขตบ้านบ่าวคำนี่ก็เป็นทุ่งนาเบิดแล้วพี่น้อง อยู่กำซ้ายนี่ก็เป็นวัดเนาะ อ่า สองสามห้อมไปนี่เป็นวัด เขาเจ้าฮ้องว่า ศรีบุญเรือง ป่าผักบ้งนะพี่น้อง อือ เขตศรีบุญเรืองป่าผักบ้ง พี่น้องอยากให้บ่าวคำไปถ่ายทางใดก็ลองคอมเมนต์เบิ่งเนาะ คันถ้า อ่า มีโอกาสหรือว่า บ่าวคำได้กายไปก็สิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ ห่วงใยขอให้พายุ พ้นผ่านออกไป โพ้นจีนเวียดนามโพ้น สบายดีเด้อ อ้ายทองสมัย พุทธวงศ์เนาะ บ่รู้ว่าอ้ายหรือเอื้อยเนาะ <laughs> บางเทื่อชื่อเสียงเรียงนามเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็เป็นชื่อใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ บางชื่อก็ ก็ใช้ได้เฉพาะผู้หญิงซี้นะ ก็แล้วแต่ อ่า ผู้ตั้งชื่อเนาะ ทองสมัยนี่บางเทื่อบ่าวคำก็ได้ยิน ได้ยินเป็นชื่อผู้หญิงก็มีเดะ ชื่อผู้ชายก็มีเดะ อ่ะ ประมาณนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำ อ่า เตรียมตัวแต่งกินก่อนเนาะ กินข้าวกินน้ำก่อน มาไลฟ์สดให้เบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งเนาะ ที่ Vientiane เรา ช่วงหกโมงยามเนาะพี่น้อง ฝากกดไลก์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นกำลังใจทางบ่าวคำได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆเนาะ เดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ อ่า ประมาณนี้เนาะ ไลฟ์สู่กันเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ขอบใจเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย